ครับ
ขณะนี้นั้นการต่อสู้ของคนเสื้อแดงนั้นเริ่มขึ้นแล้วนะคะเพราะว่ามองว่าเจ้าที่ตำรวจนั้นกระทำที่ไม่ยุติธรรมนะคะแล้วก็ขณะนี้เองควบคุมสถานการณ์ทุกอย่างไว้ได้แล้วก็คนเสื้อแดงกว่า10คนที่เดินขึ้นรถผู้ต้องขังไปตอนนี้ก็ออกไปจากบริเวณพื้นที่ของมหาวิทยาลัยรังสิตแล้วค่ะ
ครับ ครับผมแล้วในส่วนของคนเสื้อแดงที่โดนจับกุมไปนี่โกตี๋โดนจับกุมไปด้วยไหมครับคุณอนนท์ไทยครับ
ใช่ค่ะตอนแรกเลยนะคะโกตี๋ได้ประกาศนะคะว่าถ้าต้องการจับกุมให้จับ
ครับ
ที่ตนคนเดียวเพราะว่าตนเป็นแกนนำแล้วก็เป็นผู้นำมานะคะแต่ทั้งนี้เองเจ้าที่ตำรวจก็ยืนยันว่าจะต้องควบคุมตัวไปทุกคนเพราะว่าทุกคนที่เข้ามาบริเวณมหาวิทยาลัยรังสิตแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นเข้าข่ายการบุกรุกนะคะซึ่งตรงนี้เองจะดำเนินการในข้อกล่าวหาอย่างไรหรือว่าจะแจ้งข้อกล่าวหาอย่างไรนั้นก็จะต้องพิจารณาเป็นรายบุคคลกันอีกทีนะคะ
ครับ ครับ คือว่าคนเสื้อแดงที่โดนจับไป10 กว่าคนนี่คือบุกรุกเข้าไปภายในมหาวิทยาลัยรังสิตใช่ไหมครับถึงโดนจับเข้าไป
ใช่ค่ะบุกรุกเข้ามาด้านในเลยค่ะ
แล้วตอนนี้เขาพาไปที่ไหนครับคนเสื้อแดง
ตอนนี้ทางด้านของเจ้าที่ตำรวจเบื้องต้นจะไปที่สถานีตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีก่อนนะคะ
ครับผมแล้วในส่วนของ ประชาชนที่มาฟังการบรรยายของพรรคประชาธิปัตย์ตอนนี้ในช่วงที่เกิดเหตุการณ์นั้นมีการกระทบกระทั่งหรือว่าออกมาแสดงความไม่เห็นด้วยกับคนเสื้อแดงไหมครับ
ค่ะก็มีนะคะบางกลุ่มนะคะของที่มาเวทีประชาธิปัตย์แห่งนี้นะคะก็เดินทางออกมาดูเหตุการณ์ดูสถานการณ์นะคะแล้วก็มีคนตะโกนขึ้นมาพอรู้เป็นโกตี๋อะไรเงี้ยนะคะก็ตะโกนขึ้นมาด่าบ้างนะคะก็มีการ
ครับ ครับ
ทำนำเสียงกระทบกระทั่งกันบ้างซึ่งเจ้าที่ตำรวจก็ยืนยันนะคะว่ากระทำโดย ความยุติธรรมนะคะเพราะว่าไม่ได้จับทางฝั่งของกลุ่มคนเสื้อแดงอย่างเดียวกลุ่มคนที่มาตะโกนด่าทางกลุ่มคนเสื้อแดงนั้นเจ้าที่ตำรวจก็ควบคุมตัวไปเช่นกันค่ะ
ครับ ครับผมสรุปว่าสถานการณ์ตอนนี้ประชาชนคนเสื้อแดงที่มาชุมนุมต่อต้านนี้มีอยู่ประมาณกี่คนครับหลังจากที่โดนจับกุมไปแล้ว
เบื้องต้นมาตั้งแต่แรกนะคะก็กว่า 100 คนนะคะแล้วก็ได้มีการโทรเรียกรวมพลมาอีกนะคะจากสมุทรปราการที่เห็นทางมีการปราศัยบนรถขยายเสียงนะคะแต่ว่าภายหลังจากที่ได้มีการควบคุมตัวไปนะคะทางโกตี๋เองก็ได้
ครับ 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 ครับ
พูดกับคนแสดงนะคะว่าตอนนี้ให้นำรถขยายเสียงนั้นไปที่บริเวณสถานีตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีแล้วก็ให้คนเสื้อแดงนั้นมารวมตัวกันที่นั่นนะคะเพื่อที่จะเพราะว่าตนเองอยู่ที่นั่นนะคะ
ครับผม ระยะเวลาในการคลี่คลายสถานการณ์ณช่วงเวลาที่มีการชุมนุมของคนเสื้อแดงที่มากดดันเนี่ยยาวนานแค่ไหนครับคุณอโนไทยครับ
คนแสดงนะคะตอนแรกเริ่มต้นมาที่เวลาประมาณ 17:30 น.นะคะแล้วก็ใช้เวลา
ครับ
20 นาทีถึงจะบุกรุกเข้ามาในพื้นที่ด้านในมหาวิทยาลัยเลยเนี่ยนะคะ
ครับผม
ประมาณ 17:55 น.นะคะแล้วก็
ครับ
เจ้าที่ตำรวจนะคะก็มาถึงประมาณเวลาประมาณ 18:10 น.โดยผู้บังคับการนะคะมาถึงแล้วก็สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ประมาณภายใน 20 นาทีค่ะ
ครับผมจากการตรวจจับกุมของกลุ่มคนเสื้อแดงที่มาชุมนุมต่อต้านที่ตำรวจจับกุมได้ประมาณ10 กว่าคนใช่ไหมครับคุณอนะครับ ครับผม
ใช่ค่ะคือ
มี
บุกรุกเข้ามาประมาณ10 กว่าคนแล้วก็ได้ขึ้นรถผู้ต้องขังไปประมาณนั้นค่ะแต่ว่ากลุ่มคนเสื้อแดงบางกลุ่มนั้นก็เดินออกไปยังบริเวณรถขยายเสียงที่เป็นประจำจุดไว้ตั้งแต่แรกนะคะเพื่อที่จะรวมตัวกันแล้วก็ไปยังสถานีตำรวจภูธรอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับผม ครับผม ครับ ครับผมภายในตัวของกลุ่มคนเสื้อแดงที่ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมไปเนี่ยมีการพบอาวุธไหมครับนอกจากการมาชุมนุมโดยสันติโดยสงบ
เบื้องต้นยังไม่ได้พบอาวุธนะคะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ไม่ได้มีการตรวจค้นนะคะแต่ว่าก็มีในเรื่องของวิทยุสื่อสารแล้วก็มีลักษณะของการแสดงเชิงสัญลักษณ์การชูป้ายการ
ครับ ครับ
เขียนคำด่าทอต่างๆเท่านั้นนะคะซึ่งก็จะต้องไปตรวจค้นกันอีกครั้งนะคะว่ามีเจ้าที่มีอาวุธพกพาไว้หรือไม่ในตัวของบุคคลที่ถูกจับกุมไปค่ะ
ครับผม ครับผมแล้วตอนนี้สถานการณ์เรียกได้ว่าสงบแล้วใช่ไหมครับคุณอโนไทย
ใช่ค่ะตอนนี้สถานการณ์คลี่คลายแล้วค่ะตอนนี้ไฮไลท์ก็คงน่าจะต้องไปอยู่ที่สถานีตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีแล้วอะค่ะ
ครับ ครับผมก็ในสถานที่ สถานีตำรวจของจังหวัดปทุมธานีก็มีกลุ่มคนเสื้อแดงประมาณ10คนรวมถึงโกตี๋แกนนำคนเสื้อแดงจังหวัดปทุมธานีด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมเอาละครับขอบคุณมากครับคุณอโนไทยครับถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรคงต้องพบ
ค่ะเดี๋ยวทีมข่าวนะคะก็จะไปติดตามบริเวณบรรยากาศตรงนั้นนะคะแล้วก็อาจจะรายงานกลับไปสถานีอีกครั้งค่ะ
ครับ ครับ ครับผมขอบพระคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ เอาละครับและนั่นก็เป็นคุณอโนไทยสกุลทองนะครับผู้สื่อข่าวสดทุกที่ทีนิวรายงานความคืบหน้านะครับบริเวณด้านหน้ามหาวิทยาลัยรังสิตนะครับซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ทำการจับกลุ่มคนเสื้อแดงนะครับที่บุกเข้าไปภายในมหาวิทยาลัยประมาณ10กว่าคนนะครับรวมถึงโกตี๋ด้วยและสถานการณ์ด้านหน้ามหาวิทยาลัยตอนนี้ก็เรียกได้ว่าคลี่คลายลงแล้วนะครับซึ่งเราก็ต้องจับตามองกันต่อไปนะครับในส่วนของแกนนำคนเสื้อแดงรวมไปถึงคนเสื้อแดงอีกจำนวนหนึ่งนะครับที่ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจังหวัดปทุมธานีจับกุมไปนะครับซึ่งสถานการณ์จะเป็นอย่างไรเราจะกลับมารายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันเป็นระยะนะครับในช่วงนี้เรากลับไปติดตามภาพบรรยากาศงานสารเสวนาของพรรคประชาธิปัตย์กันต่อครับ
แต่ข้อที่สองฟังให้ดีครับ